สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้จะพามาดูแผงโซลาร์เซลล์ใช้กับปั๊มน้ำนะครับ สูบน้ำตามการเกษตรนะครับ สูบน้ำเข้านา อันนี้
น้ำที่ได้
เป็นสินค้าที่เขา วางจำหน่ายนะครับ พอดีผมมาที่ร้านนะก็เลยได้รีวิวให้ดูนะครับ ถ่ายให้ดู อันนี้เขาใช้แผงทั้งหมด 4 แผงนะครับ แผงขนาด 380 วัตต์ อันนี้ ไม่มีแดดนะครับ ฝนตกปล่อยๆ แล้วหยุดไปนะครับ อันนี้ นะครึ้มมากนะครับ อันนี้ช่วงไม่มีแดดเลย ช่วงเวลาประมาณ 12 นาฬิกาช่วงเที่ยงนะครับ วันนี้ ครับก็ให้ดูว่ายังสูบน้ำได้นะครับ อันนี้ไม่มีแดดนะครับ แดดครึ้มมากเดี๋ยวมาดูภายในนะครับ นะครับ เป็นตัวนี้ยี่ห้อนี้นะครับ ดูการเดินสายของที่ร้านเขานะครับ อันนี้เขาทำไว้โชว์ลูกค้านะครับ พอดีผมมาเห็นก็เลยรีวิวให้เพื่อนๆดูเผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับ เป็นปั๊มโกโลนะครับ เห็นไหมครับ มีการเดินแผงให้ดูนะ มีวงจรให้ดูนะว่าต่อกี่แผงกี่แผงมันทำงานอะไรต่อสี่แผง รายละเอียดก็ คร่าวๆนะครับให้ดูอันนี้ผมถ่ายแค่เป็นเบื้องต้นให้ดูนะครับว่า มันทำงานแบบนี้อย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นแผงสี่แผงนะครับ สมมุติว่าเราติดไปตามทุ่งนา ท้องนาเราที่เรามีบ่อบาดาลนะครับใช้ปั๊มสูบขึ้นมา อันนี้ไม่มีแดดนะครับ แต่น้ำก็ยังไหลไปได้เรื่อยๆทั้งวันนะครับ ฝนตก หลังจากฝนตก เสร็จแล้ว แล้วมันก็ครึ้มนะครับ ตอนนี้ ที่ส่องขึ้นไปให้ดูนะครับอันนี้ดูแผงขนาด 380 วัตต์นะครับ มีการวางเป็นโครงแบบคร่าวๆให้ดูนะครับ ตามทุ่งนาแต่เราต้อง ถ้าวางตามนาก็ต้องยึดเทฐานให้มันแข็งแรงกว่านี้นะครับ เพราะมันเป็นพื้นดินนะครับ ต้องเท ทำฐาน ครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆดูยี่ห้อแผงนะครับ แผงมูลเลอร์นะครับโซล่ายี่ห้อมูลเลอร์นะครับ ก็เป็นแผง 380 วัตต์นะครับ ดูอาจจะดูไม่ทัน แต่ผมซูมดู นะครับ มองใช้สายตามองเข้าไปดูนะครับ นี้เขาทำให้โชว์มุม เก็บไว้ด้านข้างให้ลูกค้าดูนะพอดีผมบังเอิญมาซื้อมาทำธุระนะมาซื้อของก็เลยถ่ายให้ดูเผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับ ระบบนี้มันใช้แค่4แผงก็ปั๊มก็ทำงานได้ นะครับ ส่วนตัวกล่องก็เป็นตัว แปลงไฟออกมาใช้กับตัวปั๊มนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ สำหรับคนที่อยู่ท้องนา ปั่นน้ำนะครับ ปั่นน้ำให้วัวให้ควายอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องใช้ ระบบไฟฟ้าหรือเครื่องยนต์นะครับ ใช้โซลาร์เซลล์แทน มีแดดก็ปั่นน้ำขึ้นไปเก็บไว้บนถังพัก พอตอนเย็นก็ปล่อยลงมาได้ นะครับ ก็ประมาณอย่างนี้ ครับ ก็ให้ดู เพื่อนๆคนไหนดูเป็นแนวทางนะครับเผื่อคนไหนสนใจดูครับดูท้องฟ้านะครับ มีเมฆครึ้มเลยนะครับ เพราะว่าฝนเพิ่งตกแล้วหยุดไป แต่ก็ยังมีเมฆอยู่ไม่มีแดดนะครับ ท้องฟ้าครึ้มแต่น้ำก็ยังออกมาได้ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้ายิ่งมีแดดเนี่ยไหล ถือว่าแรงท่อขนาด2นิ้วนะครับ เป็นนั่นท่อประปาขนาด2นิ้ว ครับออกมาน้ำก็ยังไหลได้ตลอดนะครับ ก็สูบจาก ในถังนะครับวนให้ดูนะครับ ก็ยังมีน้ำไหล ปั๊มก็ยังทำงานครับ4แผง นะครับสำหรับเรื่องปั๊มน้ำการเกษตรนะครับ คนที่สนใจดูไว้เป็นแนวทาง นะครับอันนี้ก็ได้มีโอกาสมานำเสนอให้พี่น้องดู ส่วนเรื่องระบบวงจรการต่อหรือไฟอะไรอย่างนี้ก็ต้องเจาะเข้าไปอีกที ศึกษาเข้าไปอีกทีนะครับ อันนี้ผมให้ดูระบบคร่าวๆโดยรวมภายนอกนะครับ เดี๋ยวจะว่าไม่ละเอียดอ๋อบดีมันเป็นของทางร้านเขาก็ไม่ได้สอบถามข้อมูลอะไรเขานะครับ ให้ดูอากาศนะครับ เห็นไหมครับท้องฟ้าดูเมฆ ครึ้มไปหมดเลย นะครับ ไม่มีแดดนะครับ วันนี้ฝนตกเสร็จแล้วก็ครึ้มไปเลยทั้งวัน นะครับ ก็ให้ดูว่าปั๊มยังทำงานครับประมาณนี้ บ้านสวนหรือว่าอยู่ตาม นาเถียงนานะครับท้องไร่ท้องนาเรามีกระท่อมอยู่ไม่มีไฟฟ้า ก็ยังมีน้ำอย่างเงี้ยสูบน้ำขึ้นมาไว้ใช้ได้ขอให้มีความสว่างขึ้นมาแบบน้ำก็ประมาณครึ่งท่อ ครับ ก็ยังสูบขึ้นมาได้นะครับ สูบขึ้นมาพักไว้ ถังพัก นะครับ สมมุติว่าทำระบบประปาในทุ่งนาในบ้านกระท่อมสวนเรานะครับ นี่ได้นะครับ ทั้งวัน พอเต็มระบบมันก็ตัดอย่างเงี้ยนะครับเอาประมาณนี้อย่างนี้ได้เลย หรือว่าจะสูบ น้ำใส่ข้าวใส่นาอย่างนี้ทั้งวัน ยิ่งแดดออก ความแรง ก็ยิ่งเพิ่มนะครับ ก็ฝากไว้ให้เพื่อนๆนะครับ สนใจเกี่ยวกับระบบโซล่าเซลล์ก็เป็นแนวทางให้ศึกษา ให้ดูกันนะครับว่าสีแผงได้ประมาณอย่างเงี้ยนะครับ นำมาให้ดูกันนะครับ ถ้าชอบก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวมีโอกาสพบเจอตรงไหนแปลกๆใหม่ๆ หรือว่าข้อมูลที่เป็นสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็จะนำมาให้ พี่น้องเพื่อนๆได้รับชม รับฟังรับทราบกันนะครับ ช่วยกัน ได้ รู้ได้เห็นกันไปนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ